สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ โควิดสายพันธุ์เดลต้าก็กำลังระบาดไปทั่วโลกนะคะ รวมถึงในสหรัฐอเมริกาด้วย โดยมีงานวิจัยชิ้นใหม่เผยว่า คนที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าจะมีเชื้อไวรัสโควิดในจมูก มากกว่าคนที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นๆ มากถึง หนึ่งพัน เท่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โควิดสายพันธุ์เดลต้าอันตรายมากๆ และแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านะคะทำให้ ซี ดี ซี หรือว่าหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐ ออกมาแนะนำให้ชาวอเมริกันที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว กลับมาใส่มาสก์อีกครั้ง เวลาเข้าไปในที่ร่มในเขตที่มีอัตราการแพร่กระจายของโควิดสูง หรือว่าพื้นที่ที่เสี่ยงมากๆ ซึ่งคำแนะนำนี้ก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆก่อนที่ฤดูใบไม้ร่วงจะมาถึงสหรัฐนะคะ นอกจากนั้นประธานาธิบดีไบเดนก็เตรียมที่จะประกาศให้พนักงานภาครัฐทุกท่านต้องได้รับวัคซีนให้ครบก่อนถึงจะไปทำงานได้ หรือถ้าเลือกไม่ฉีดวัคซีนก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดของทางการอย่างเคร่งครัด ส่วนยอดเคสโควิดในสหรัฐนะคะ เฉลี่ยเมื่อ เจ็ด วันที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกามียอดผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นวันละ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย คน ซึ่งเพิ่มขึ้นมามากกว่า สาม เท่าเมื่อเทียบกับ สอง อาทิตย์ก่อนหน้า และ ห้า รัฐที่มีผู้คนติดโควิดใหม่มากที่สุดในอเมริกาจะเป็นรัฐไหนกันบ้าง เรามาฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการเล่าข่าวในวันนี้ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อคุณในสหรัฐ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงด้านล่างด้วยนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทั้งหมด ห้าสิบ รัฐในอเมริกา รวมถึงเขตปกครองพิเศษโคลัมเบียด้วย โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยโควิดใหม่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย คน หรือเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอาทิตย์ก่อนหน้า หรือเพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตัวเลขเคสใหม่ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ยังน้อยกว่าช่วงพีคของโควิดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างมากๆ ถ้าทุกคนยังจำได้ ตอนนั้นนะคะ มีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ สองแสน กว่าคน ซึ่งจากช่วงที่พีคที่สุดของการระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐในเดือนมกราคมใน เอ่อ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดคนติดโควิดก็ค่อยๆลดลงมานะคะ จนมาถึงจุดที่ต่ำที่สุดในเดือนมิถุนายน และก็ค่อยๆกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากผู้คนเริ่มฉีดวัคซีนกันน้อยลง แล้วก็มีโควิดสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาแพร่ระบาดในอเมริกา ส่วนการจ่ายวัคซีนในสหรัฐจากเดิมที่เคยมีการแจกจ่ายที่สูงที่สุดในเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยตอนนั้นสหรัฐสามารถจ่ายวัคซีนได้มากถึง สาม ล้านโดสต่อวัน แต่ผู้คนนะคะก็ตัดสินใจไปฉีดวัคซีนน้อยลงหลังจากนั้น จนถึงวันนี้มีคนไปรับวัคซีนเฉลี่ยเพียงแค่วันละ ห้าแสนสามหมื่น คนเท่านั้น อ้างอิงตัวเลขจาก ซี ดี ซี ซึ่งเหตุนี้เอง รัฐที่มีอัตราการฉีดวัคซีนที่น้อยเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของการฉีดวัคซีนทั่วประเทศ จึงมีเคสโควิดที่เพิ่มขึ้นสูงกว่ารัฐอื่นๆ และ ห้า รัฐที่มีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นมากที่สุด เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ รัฐลุยเซียนา อาร์คันซอ มิสซูรี ฟลอริดา และเนวาดา ซึ่งทาง ซี ดี ซี ก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่า รัฐเหล่านี้มีการจ่ายวัคซีนที่น้อยกว่ารัฐอื่นๆในอเมริกา นอกจากนั้นยอดผู้ป่วยโควิดที่ต้อง admit เข้าโรงพยาบาลก็เพิ่มมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิดกลับเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำมากๆ โดยเหตุผลที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มไม่มากก็เพราะว่ากลุ่มคนที่เสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโควิดมากที่สุดอย่างเช่น กลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง พนักงานใน nursing home หรือว่าผู้สูงอายุก็ได้ทยอยกันฉีดวัคซีนกันไปเกือบหมดแล้ว อย่างผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปในสหรัฐ ก็ได้รับวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็มไปแล้วนะคะ กว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านนางโรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐ ได้กล่าวถึงการระบาดของโควิดในอเมริกาครั้งนี้ว่าเป็น pandemic ในกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แล้วก็ได้กล่าวต่ออีกนะคะว่าตั้งแต่ตนเองทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี โควิดสายพันธุ์เดลต้า ถือว่าเป็นโรคทางเดินระบบหายใจที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่ตนเองเคยพบเจอมา และเนื่องมาจากเคสโควิดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในสหรัฐ ส่งผลให้ทาง ซี ดี ซี ก็ได้อัปเดต guideline ใหม่ โดยแนะนำให้ทุกคนที่ได้รับวัคซีนแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก กลับมาใส่มาสก์อีกครั้งเมื่อต้องเดินเข้าไปในที่ร่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะคะ อย่างเช่นในโรงเรียน โดยแนะนำให้ทุกคนที่ต้องไปโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นคุณครู นักเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง พนักงานทุกคน ให้ใส่มาสก์ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตามนะคะ ในขณะที่อยู่ในโรงเรียน ทำให้หลายคนก็สงสัยว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าที่ไหนมีความเสี่ยงสูง ที่ไหนควรที่จะใส่มาสก์หรือว่าไม่ใส่มาสก์ ทาง ซี ดี ซี เขาก็มีแผนที่โชว์ในเว็บไซต์นะคะ ที่แสดงว่าเขตไหนเสี่ยงไม่เสี่ยง ซึ่งจะแบ่งเป็นสีๆ ก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขตที่ตนเองอยู่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่เวลาเข้าไปในที่ร่ม ตามที่เห็นในภาพนะคะ พื้นที่สีแดงก็คือพื้นที่ที่เสี่ยงที่สูงที่สุด โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนติดโควิดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน หรือว่าเพิ่มขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่สีส้มมีความเสี่ยงแบบมีนัยยะ พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงปานกลาง และพื้นที่สีฟ้าเสี่ยงน้อย หรือว่ามีเคสโควิดใหม่ต่ำกว่า สิบ คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนในอาทิตย์ที่ผ่านมา มองแบบนี้ก็อาจจะงงๆนะคะว่าเขตไหนเป็นเขตไหน แต่ถ้าทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ของ ซี ดี ซี แล้วเอาเมาส์คลิกไปที่แต่ละเขต ก็จะขึ้นชัดเจนนะคะว่า county นี้ชื่ออะไร เสี่ยงมากน้อยแค่ไหน มีเคสโควิดใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา และหากทุกคนยังจำได้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซี ดี ซี ก็ได้ออกมาบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกไปในที่ร่ม ทำให้หลังจากนั้นที่มีคำสั่งออกมา ผู้คนเกินครึ่งในสหรัฐก็ยกเลิกการใส่มาสก์เวลาออกไปข้างนอกโดยปริยายนะคะ แต่ว่าเนื่องจากโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้เข้ามาระบาดในอเมริกาอีกครั้ง คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วจึงต้องกลับมาใส่มาสก์เหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเขตที่คุณอยู่อาศัย โดยทาง ซี ดี ซี ก็ได้แจ้งมาตรการใหม่นี้ก่อนหน้าที่จะถึงฤดูใบไม้ร่วงในสหรัฐเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ และมีการคาดการณ์ว่าในฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึงนี้ อุณหภูมิในสหรัฐก็จะลดลง อากาศจะเย็นลง ซึ่งอาจจะทำให้การระบาดของโควิดกลับมาพีคอีกครั้งหนึ่ง หลายคนจึงสงสัยนะคะว่า แล้วทำไมคนที่ฉีดวัคซีนแล้วถึงจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอีก โดยทางนางโรเชลวาเลนสกี้ ผู้อำนวยการหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อสหรัฐ ก็ได้ชี้แจงนะคะว่า โควิดสายพันธุ์เดลต้าแตกต่างจากโควิดสายพันธุ์ก่อนหน้าอย่างมาก เพราะแม้แต่คนที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว ก็สามารถได้รับเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ และการใส่หน้ากากอนามัย นอกจากจะเป็นการปกป้องตัวคนที่ได้รับวัคซีนจากการติดเชื้อโควิดเองแล้ว ในกรณีของคนที่คนฉีดวัคซีนติดโควิด การใส่หน้ากากอนามัยยังเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสไปสู่คนอื่นอีกด้วย ซึ่งทางการสาธารณสุขของสหรัฐก็ย้ำนะคะว่า คนที่ได้รับวัคซีนครบแล้ว จะมีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่มีสิทธิ์จะติดโควิด นอกจากนั้นทางทำเนียบขาวของสหรัฐก็เตรียมที่จะประกาศให้พนักงานภาครัฐทุกท่านต้องได้รับวัคซีนก่อนถึงจะทำงานได้ หรือถ้าหากเลือกไม่ฉีดวัคซีนโควิด ก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดถึงจะเข้าทำงานอย่างปกติได้ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจโควิดเป็นระยะระยะ รวมถึงการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในขณะที่ทำงาน โดยมีหนึ่งในหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐก็ได้เริ่มมาตรการนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือหน่วยงานโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีคำสั่งให้พนักงานทุกคนรับวัคซีนโควิด ซึ่งมองว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องเหล่าทหารผ่านศึกจากการติดเชื้อโควิดในโรงพยาบาลนะคะ ส่วนทางด้านบริษัทภาคเอกชน อย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ก็ได้เลื่อนให้พนักงานบางส่วน work from home ต่อไปอีกจนถึงกลางเดือนตุลาคม เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดในขณะนี้นะคะ และคาดว่าทาง Google จะออกมาตรการใหม่ บังคับให้พนักงานทุกคนฉีดวัคซีนโควิดก่อนที่จะกลับเข้าไปทำงานในออฟฟิศในปลายปีนี้ โดยในเช้าวันพุธนี้นะคะ ทางบริษัท Google ได้ส่งอีเมลไปยังพนักงานทั้งหมดกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ซึ่งในอีเมลก็มีข้อความสรุปได้ว่า หลังจากที่ Google เปิดออฟฟิศให้พนักงานเข้าไปทำงานอย่างปกติในเดือนตุลาคมนี้ พนักงานทุกท่านที่ไปทำงานที่ออฟฟิศของ Google จะต้องได้รับวัคซีนโควิดนะคะ ซึ่งมาตรการนี้ก็จะมีการบังคับใช้ในสำนักงานใหญ่ของ Google ในรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นที่แรก และจะค่อยๆทยอยบังคับใช้ในสำนักงานของ Google ในอีก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกหลังจากนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละประเทศอีกด้วย อ้างอิงจาก ซี อี โอ ของ Google นะคะ ซึ่งโดยรวมนะคะ สถานที่หลายแห่งในอเมริกาในตอนนี้ก็เริ่มกลับมาติดป้ายทุกคนใส่มาสก์ก่อนที่จะเข้าไปในสถานที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำตามคำขอที่ว่านี้ เราก็ต้องมาคอยดูกันนะคะว่าเหตุการณ์โควิดในสหรัฐจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วก็จะมีกฎเกณฑ์มาตรการใหม่ๆอะไรออกมาอีกบ้าง สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย